ในปี 2020 ก็ถือว่าเป็นปีที่หนักหนาสาหัสสำหรับทุกคนเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลในวงการบันเทิงนะคะ ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทำเอางานต่างๆ ต้องยกเลิกหดหายไปเกือบหมด และยิ่งกำลังมีการระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้น ก็ไม่อยากจะคิดถึงปีหน้าเลยล่ะค่ะ แต่สำหรับนักร้องสาวคนดังจ๊ะ อาร์สยามนะคะ เจ้าของเพลงดังเยอะแยะ และเธอก็มีทีมงานในสังกัดอยู่หลายชีวิตเลย ถึงช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้หลายคนก็คงจะทำใจเอาไว้ค่ะ ว่าปีนี้อาจจะไม่ได้โบนัสเหมือนเคย เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่
แต่ล่าสุดสาวเซ็กซี่จ๊ะ อาร์สยามได้โพสต์ อวดโบนัสของทีมงานของเธอนะครับ พร้อมกับข้อความว่า ตื่นมาพร้อมกับโบนัส สิ้นปีก็เหมือนสิ้นใจ ถึงปีนี้งานจะน้อย เพราะว่าโควิดทำพิษ แต่ก็ไม่เคยคิดจะไม่ให้โบนัสใครที่ให้ไปเนี่ยไม่ใช่รายได้จากปีนี้นะ แต่เป็นเงินเก็บที่พอมีบ้าง เพราะปีนี้บอกตามตรงย่อยยับมาก แดนเซอร์นักดนตรีคนขับรถไม่ต้องน้อยใจ ทุกคนได้หมด แต่พวกคุณต้องได้แบบกรอกเหล้าก่อน ค่อยได้เงิน เจอกันวันกีฬาสี เตรียมตับมาให้พร้อมแลกกับโบนัสครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ